ล้างรถ Land Rover ช่วงสร้างเสร็จเรียบร้อยเตรียม camping หน้าหนาวนี้ครับ นี่ครับ จอดอยู่นานนะครับ โอ้โห ฝุ่นคลักเลย เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวอีก 2-3 เดือนไม่ถึงนะ2 เดือน ตุลาพฤศจิกา เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวก็พร้อมนะครับ ผมว่าหน้าหนาวปีนี้น่าจะอยู่นานๆนะ <laughs> เต็นท์พร้อมครับ เต็นท์ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม เป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับของกอริลล่านะครับ นี่ต้องขอขอบคุณกอริลล่านะครับ ใครสนใจเต็นท์ rooftop เต็นท์นี่ก็ ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้เต็นท์สามเหลี่ยมนี่มีไฟอยู่ข้างใน เหมาะกับตัวรถมากเลย พับออกมาแบนนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นี่ไปกี่แมตช์นี่ 2-3 แมตช์นะครับ ที่ไป camping ส่วนตัวนี้ awning อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ เป็นผ้าใบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ กล่องตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ <laughs> สมบุกสมบันมากดูครับ มันเป็นผ้านะ มันเป็นผ้าแบบ ผ้าหนาอยู่เหมือนกันนะแต่มันโดนน้ำแล้วมันเปื่อยนะครับ นี่เปื่อยหมดแล้วครับเลยต้องตัดใหม่ สู้แบบผ้าใบไม่ได้เนี่ย เป็นผ้าใบอย่างนี้ผมว่าทนกว่า ดูนะครับมันพอโดนน้ำนี่มันเปื่อย แต่ถ้าเผื่อไม่โดนน้ำนี่น่าจะโอเคอยู่นะครับ โดนน้ำนี่เปื่อยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ เปื่อยไม่พอมันเป็นราดูครับ ดูข้างในมันเป็นรานะ เนี่ยเปื่อย ดูขาด ตอนใหม่ๆมันที่ผมได้มาพร้อมกับแหลก มันสวยนะ พอโดนน้ำนี่เรียบร้อยเลย ไปเลยนะ สน็อกเกิลไทยประดิษฐ์นะครับ นี่ครับ ประดิษฐ์เองนะครับ modify กระจกข้างนี่ก็จะเป็นของ Defender แล้วนะครับ ก็ลงตัวนะครับ ผมว่า ลงตัวครับ ตัวรถ นะ แหลกนี่ก็ได้มาจาก ในเน็ตเนี่ยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา ชมนะครับ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย ลามิโน่ใช่ไหม สวัสดีนะครับ โอ้อยู่บราซิลเหรอ สวัสดีนะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองแบบ แบบนี้กับ คอนโซลอยู่ตรงกลางเป็นเหล็กนะครับ อันนี้มันแหมเหมือนไฮโซหน่อย ฉีดน้ำล้างได้หมดเลยผม แหมเสียดายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ดู ดูครับ นี่เกียร์เดิมนะครับ เกียร์เดิมเดี๋ยวไปทางโน้น นี่ ตรงนี้ก็เจาะ วางแก้วฝาบ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหล็กนะครับ พอเป็นเหล็กแล้วเนี่ย มันจะเป็นสนิม ผมเลยเอาตีนไก่มาแบะไว้ นะ นี่ ตัวนี้ก็ modify ก็วางของ นะครับ นี่ ไปดูฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งคนขับ นี่ ขาดไม่ได้เลยนี่ ที่เปิด ขวด ดูนะครับ นี่ ได้มาจาก Land Rover Day ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย18ใช่ไหม นี่เขา ทำ ตอนไปเที่ยวงานนะครับ ทำแจกเป็นที่ระลึก นะครับ หน้าปัดก็จะเป็น แบบนี้นะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะ พวกนี้ใช้ได้หมด ใช้งานได้หมด เกียร์ก็เดิมนะครับ มาดูเกียร์ สวัสดีน้องเปรมนะครับ มาทักทาย เกียร์มีแค่4เกียร์นะครับ เกียร์เดิม ตัวนี้ ตัวนี้เป็น 4 High ใช่ไหม สีเหลือง ใช่ ตัวนี้เป็น 4 Low นะครับ เกียร์เดิม Modify ขึ้นมาก็นี่ ที่จุดบุหรี่บึ้ง นี่ ไปเสียบ ไปใช้ไฟได้นะครับ มีเรือนไม้ เรือนไม้ชัดนะ ยังขึ้นอยู่นะครับ ไม้ยังขึ้นอยู่ ส่วนก้านนี้ ต้อง modify ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นของใหม่ ตัวเก่ามัน เสียไปแล้ว นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นพวงมาลัยเก่าอยู่นะ ของเดิมอยู่ ถังน้ำมันอยู่นี่ จริงๆแล้วมันเลื่อนได้นะครับ ตีปิดไปแล้ว หน้าหนาวนี้เจอกันครับ นี่ครับดู มัน จอด คิดดูดิ จอดนาน มาล่าขึ้นเลย ดู จอดนานจัด นู่นอีก จริงๆมันเยอะกว่านี้อีกนะ ผมล้างแล้ว โอ้โห ดูว่ามันสวยจริงนะ โดนน้ำไม่ได้อะ คือต้อง โดนแดดนะครับ มันเป็นลา โอ้โห เปลี่ยนเป็นตัดผ้าใบอีกหลายบาท ยางก็โอ้โห หนาแล้วเนี่ย ยางกอไก่โอตานิ มาดูด้านหน้ามั้ง ดูด้าน วินตัวนี้นี่ต้องขอขอบคุณ เปงนะครับ พัฒนายนต์ทับสเก เขาบอก เรามาติดดูใช้ เพราะว่าเขาเป็น dealer นะครับ โนวาวิน สุดยอดนะตัวเนี้ย เร็ว เสียงดัง แบบ เวลามอเตอร์มันทำงานเสียงดังแบบ โอ้โห ดัง ดัง ดังเพราะ หวานเลย ดึงไปหลายแมตช์แล้ว เย็นอยู่เหมือนกัน นี่ ใช้ได้นะ ตัวเนี้ย โนวาวิน เป็น รู้สึกเป็นของอะไรวะ ออสเตรเลียหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตัวนี้ ไม่ได้ใช้นานแล้ว ยังใช้ได้อยู่ป่ะเนี่ย <laughs> ดูนี่ ตาก็ซีดเลย ซีดเลย อันนี้ดีนะครับ มีที่ปิดนี้ ไอตัวรีโมทมันอะมันจะเป็นตัวเมียใช่ไหม ซ็อกเก็ตมันอะมาเสียบตรงเนี้ย ผมทิ้งไว้ในรถ โอ้โหหมาลาขึ้นซะ <laughs> ต่อไปจะเป็น ไป ต่อทะเบียนเป็นไงมั่งไม่รู้เนี่ย ติดไอ้ตรงเนี้ยมันจะ มีปัญหาทุกครั้งเลยที่ไปต่อทะเบียน เนี่ยครับ แม่มันลงตัวเลย ไอ้ rooftop เต็นท์อลูมิเนียม แบบสามเหลี่ยมนะครับแบบสามเหลี่ยม ตัวนี้มันคืออะไร สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้ก็ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ แผลเก่า สำหรับตรงนี้ก็ เป็นตีนเป็ดนะครับมาแปะไว้ ให้ดูสวยงามขึ้นมาอีกนะ ดูสวยงามขึ้นมาอีก จริงๆแล้ว ไอ้ฝากระโปรงตรงนี้มันก็เป็น มันมีที่วางยางอะไรด้วยได้นะมีแบบ ยางวางยางอะไรตรงนี้ก็จะ <coughs> สวยงามนะแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ ผมว่ามันสวยดีนะถ้ามันวางยางอะไรได้ นะ <coughs> นี่ครับ นี่ก็เป็น Land Rover Day โอ้นี่ครั้งที่18นี่เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ แผ่นอลูมิเนียม เขาให้มา ตอนเข้างานเอาไปแปะ แล้วก็มีแผ่นเพจอีกอันหนึ่ง กับที่เปิดฝาเบียร์ฝาโซดา ฮะ อ้าว รวมๆ Land Rover ช่วงสั้น นะ ช่วงสั้น ตอนนี้ก็ วงการ เห็นจะซบเซา เห็นเปิดแต่แบบ อัปโหลดเปิดในเพจก็มีคนขายเยอะนะ <chuckles> แต่ก่อนโอ้โห ฮิตมาก Land Rover ช่วงสั้นนี่ สุดยอดฮิตเลย อ่ะ เตรียมความพร้อมนะครับคลิปนี้ไลฟ์สดเลย เตรียมความพร้อม รับหนาวนี่ครับไปแคมปิ้งกันครับ โอเค โอ้ สวัสดีอีกท่านนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย คาคิว คิวคินเหรอ นู โอ้ย อ่านยาก สวัสดีนะครับ <chuckles> ดูไว้ อันนี้ลืมไป นี่ อันนี้นี่ ผมซื้อมาติดเพื่อไปงานนี้ มันมีเสาธง วางไว้ปุ๊บ แล้ววิ่ง เอาขึ้นเยอะหน่อย ขึ้นเยอะพอรถวิ่งไปโดนซุ้มหักเลย โอ้ เสียดาย นะ เนี่ยใส่เสาธงได้ ตัวนี้เหมาะนะครับ ใครสนใจ ดูใน เน็ตนะครับ ล็อกตัวนี้ก็ล็อกตัวนี้นะ เป็นเสาธง นี่ครับ อ๋อ ใช้ได้ดี นะ นี่ อันนี้น้ำนะครับ ถังน้ำ ผมว่า เข้าป่าต้องไม่ได้นะ ต้องขาดไม่ได้ ต้องมี ผมว่าจะลองเอาท่อ PVC ใหญ่ๆ ไปใส่ไว้ทางนู้น น่าจะ modify ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่ ทำให้มันเป็นแนวเดียวกับ awning เงี้ย ไปไว้ฝั่งทางนู้นนะครับ <chuckles> สายอุปกรณ์ เต็มเลย เต็มรถเลย พอคร่าวๆนะครับ โอเคครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ไปแคมปิ้งกันหนาวนี้นะครับ หนาวนี้เจอกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สำหรับที่เข้ามา ชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ